ขอให้ชีวิตของเธอจงประสบแต่สิ่งที่นำมาซึ่งความสุขเสมอ ขอชีวิตของเธอจงพบแต่สิ่งที่ดีงาม ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษต่อเธอเสมอ ขอชีวิตของเธอจงห้อมล้อมแต่คนดี มีแต่คนที่ดีมีสัตว์ที่ดีมีเหล่าเทวดานางฟ้าห้อมล้อมเธอเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเสมอ ขอให้ชีวิตของเธอกระทำสิ่งใดก็ตามทีจงรับความเมตตาปราณีจากทุกๆคนทุกๆท่านที่มีจิตใจปรารถนาดีกับเธอเสมอ ขอให้ความปรารถนาของเธออันใดจงปรากฏเป็นผลให้เธอได้เห็นชัดเจนในระยะใกล้ๆตัวของเธอเสมอ ขอให้อำนาจใดๆก็ตามที่จะทำลายความสุขของเธอไม่ว่าจะมาจากสิ่งใดเห็นอยู่ก็ดีไม่เห็นอยู่ก็ดี ขออำนาจเหล่านี้จงแพ้ภัยในพระบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสมอ ขอที่สุดแล้วก็ขอให้เธอสามารถเดินเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ได้โดยง่ายดายนับตั้งแต่บัดนี้จนกว่าผลจะปรากฏให้เธอได้เห็นเช่นตามความเป็นจริงเมื่อละอัตภาพ ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนเทอญ